ชีวิตสัตว์โลกแมวกำลังกินปลาทู ตอนนี้แมวกำลังอร่อยอยู่ อร่อยอยู่อย่างมีความสุขเพราะมีคนมาให้ปลาทูกินทุกวัน คนมาให้ปลาทูกินทุกวันเช้ากับเย็น